หุ้น AOT หรือว่าบริษัทการท่าอากาศยานจำกัดมหาชน ปรับลดลงอย่างมากเลยนะครับ ราคานั้นลดลงมากว่า สิบสองเปอร์เซ็นต์ กว่าๆ หรือว่าลดลงประมาณ เจ็ด บาทต่อหุ้น ซึ่งถือว่าราคานั้นลงมาต่ำสุดในรอบ ห้า ปีเลยนะครับ
เชื่อเต็มที่ครับผมแล้วก็เชื่อเชื่อมั่นในตัวคุณแล้วแล้วก็เชื่อมั่นในตัวคุณธนาธรด้วย ธนาธรก็
วันนี้นั้นหุ้นตัวใหญ่ตัวหนึ่งนะครับในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยก็คือหุ้น AOT หรือว่าบริษัทการท่าอากาศยานจำกัดมหาชน ปรับลดลงอย่างมากเลยนะครับ ราคานั้นลดลงมากว่า สิบสองเปอร์เซ็นต์ กว่าๆ หรือว่าลดลงประมาณ เจ็ด บาทต่อหุ้น ซึ่งถือว่าราคานั้นลงมาต่ำสุดในรอบ ห้า ปีเลยนะครับ ราคาระดับนี้นั้นเราไม่เคยเห็นนะครับ ตั้งแต่ช่วงของการผ่านช่วงของโควิดมา ราคาหุ้นที่ลงไปวันนี้นะครับ มาจากเรื่องของข้อกังวลของนักลงทุนนะครับ วันนี้ AOT ได้มีการประชุมกับนักวิเคราะห์นะครับ แล้วก็มีการแถลงข่าว ส่วนหนึ่งสำคัญก็คือว่ารายได้ที่ได้จากส่วนแบ่งของ Duty Free นั้น แม้ว่าจะมีการเติบโตได้นะครับ แต่ว่ามันเติบโตได้น้อยมากเลย ก็คือเติบโตได้ประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ กว่าๆเท่านั้นนะครับ มีส่วนแบ่งรายได้จากผู้มาเช่าพื้นที่ขาย Duty Free ในสนามบินนะครับ แค่ประมาณ ห้าพันหกร้อย ล้าน ซึ่งในส่วนนี้ เคยเติบโตมากกว่านี้นะครับ และส่วนนี้ก็ถือว่าเป็นรายได้สำคัญของ AOT ซึ่งคิดเป็นสัดส่วนประมาณ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ทั้งหมด นักลงทุนก็เลยกังวลนะครับว่า สัดส่วนรายได้ส่วนนี้ที่เพิ่มขึ้นนะครับ ซึ่งเป็นกำไรที่สำคัญนั้น อาจจะทำให้กำไรไตรมาสต่อๆไปของ AOT นั้นลดลงก็ได้นะครับ ในส่วนผลประกอบการโดยรวมนะครับ AOT นั้นทำผลประกอบการได้ดีนะครับ โดยใน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมานะครับ มีการประกาศผลประกอบการไป ในส่วนของรายได้ก็ทำได้ประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพัน ล้านนะครับ แล้วก็ส่วนของกำไรนะครับ ก็มีการ เติบโต ก็จะมีการเติบโตได้นะครับ ในส่วนของกำไรแล้วก็รายได้ แต่ว่าในส่วนของ ธุรกิจที่เคยเป็นธุรกิจที่ทำรายได้อย่างดีให้กับ AOT นะครับ กำลังมีความท้าทายที่สำคัญ เพราะว่าในปีที่ผ่านมานั้นก็มีนโยบายนะครับ ในการลดการขาย ที่เป็น Duty Free ลงไปนะครับ แล้วก็ มีการปรับลดสัดส่วนรายได้ให้ที่จะส่งให้กับ AOT ในส่วนนี้ด้วย นอกจากนั้นนะครับ ผู้ประกอบการที่มาเช่า Duty Free ของ AOT นะครับ ก็ยังมีการขอขยายระยะเวลาในการจะจ่ายหนี้คืนหนี้ในช่วงของโควิดนะครับ ซึ่งมีการคงค้างอยู่เนี่ยก็ขอขยายระยะเวลา เพราะบอกว่าธุรกิจนั้นยังได้รับผลกระทบมานะครับ ในช่วงของโควิด โดยรายได้ของการท่องเที่ยวนั้น แม้ว่าจะเริ่มขยับตัวเพิ่มขึ้นนะครับ แต่ว่าผู้ประกอบการดิวตี้ฟรีนั้นก็ยังไม่ได้รายได้เพิ่มอย่างที่คาดหวังไว้ เพราะฉะนั้นเนี่ยหนี้ที่ค้างอยู่ก็ขอขยายระยะเวลานะครับ แล้วก็ลด ดอกเบี้ยที่จะจ่ายให้กับ AOT ลงนะครับ จาก สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เหลือ เก้าเปอร์เซ็นต์ เหตุผลเหล่านี้นี่เองนะครับ ที่ทำให้มีความกังวลต่อไปว่าต่อไปนั้นรายได้ในส่วนนี้นะครับ ในการที่เก็บจากดิวตี้ฟรีเนี่ยของ AOT หรือว่าสนามบินที่ให้บริการเนี่ยจะลดน้อยลงนะครับ ก็ทำให้ราคาหุ้นนั้นปรับตัวลดลงอย่างมากอย่างที่เห็นนะครับ เดี๋ยวมาดูต่อกันนะครับ ว่าสัปดาห์หน้านั้นราคาหุ้นนั้นจะสามารถฟื้นตัวขึ้นได้หรือไม่ครับ